คุณประเมิ
คุณประเมินผิดแล้วล่ะคุณแสง
นผิดแล้วล่ะคุณแสงระวี ต่อให้นักสู้ฟันข้าวเหนียว
ต่อให้นักสู้พันข้าวเหนียว
นี่แหละมรกตมาแล้ว
จะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม
นี่แหละมือไขว้หลังมานี่แหละมีกระบอกฉีดยาแล้วนี่แหละหลอดยายี่ห้อดิโป10
แต่ฉันก็รู้จุดอ่อนของเขาอยู่ดี
ซีซีนี่แหละ
ใช่ ความรักที่เขามีให้คุณไงล่ะคุณแสงระวี
ในมือไขว้หลังมากับหลอดยายี่ห้อดิโปเหรอ 10 ซีซีเหรอนี่แหละมรกตมาจริงมากับกระบอกฉีดยานิโปเหรอ
ต่อให้เขาแข็งแกร่งเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเพื่อคนที่เขารัก เขายอมทำได้ทุกอย่าง
<laughs>
ถ้าจะคิดฆ่าฉัน
ฉันเพื่อให้เขายอมแพ้
เพื่อให้เขายอมแพ้เนี่ย
คิดผิดนี่
คิดผิดละ
นักสู้ฟันข้าวเหนียวจะยังไม่มีทางเลิกต่อสู้เด็ดขาด
นักสู้พันข้าวเหนียวจะไม่มีทางเลิกต่อสู้เด็ดขาด ใครว่าฉันจะฆ่าคุณล่ะ ทำแบบนั้น
มันไม่ได้ผลอะไร
มันไม่ได้ผลอะไร แกจะทำอะไร
แกทำอะไร
ยิ่งเธอทรมานมากเท่าไหร่
ความแข็งแกร่งของนักสู้ข้าวเหนียว
ความแข็งแกร่งของนักสู้พันข้าวเหนียว
ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
<laughs> หน้ามรกตทำปากยิ้มยิ้มโลโก้อีซูซุเสร็จปั๊บเปิดหัวเข็มฉีดยาเปิดฝาใส่เข็มแล้วก็กดก้านแล้วก่อนจะฉีดต้องไล่ฟองอากาศแกะ <laughs> หน้ามรกตเอาปากเว็บๆยา <laughs> น้ำเหลืองเครื่องบินนกแอร์อินเทอร์เน็ตเอ็กซ์พลอเรอร์อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอนี่แหละหลอดฉีดยาน้ำสีเหลืองโลโก้นกแอร์เหรอของคุณหมอโรงพยาบาลเหรอนี่แหละมรกตดักยิกจอกมันกำลังโดนฉีดยาให้แสงระวี นี่แหละอยู่ที่หลอดยายี่ห้อนิโปเหรอ10 ซีซี หลอดยาไฟสีเหลือง <laughs> ไม่ <laughs> อุ้ยแสงระวีมันเอาแสงระวีไอเป็นเลือดมันปวดหัวมันแสงระวีไอเป็นเลือดปวดหัวกระทันหันเพราะว่าแสงระวีไม่รู้จักนอนพักผ่อน นี่แหละปากแสงระวีเลือดมันติดที่ปากแล้วนี่แหละแสงระวีมันไอหมวดตอนแรกๆน่าจะออกไปกำลังจะออกไปช่วยไอเม็กนัมไอแสงระวีไอเป็นเลือดนอนที่พื้นที่บ้าน นี่แหละ ไอหมวดรถมันไปหาหมอไอหมวด
อดทนไว้หน่อยนะคะคุณแสงระวี
รถพาแสงระวีไปโรงพยาบาลเพราะแสงระวีมันไอเป็นเลือดเพราะว่านั่งเล่นคอมนานๆ
ไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวคุณหมอจะดูแลคุณเองนะคะ
ไอหมวดรถอยู่โรงพยาบาลเหรอไอหมวดรถพาแสงระวีมาหาหมอไอหมวดรถพาแสงระวีเข้าห้อง ICU คุณหมอมันกำลังเข็นรถเข็นเข้าไป
ไม่เป็นไรนะคะ
นี่แหละไอหมวดรถอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเพราะแสงระวีอยู่โรงพยาบาลเหรอ
เข้มแข็งนะคะ คุณหมอคะ
อยู่โรงพยาบาล
ช่วยแสงระวีด้วยนะคะ
ไอหมวดรถอยู่โรงพยาบาล <laughs> รูปภาพเคยหมวดรถมันกำลังอยู่โรงพยาบาลเหรออยู่โรงพยาบาลบางนา2เหรอไอ้นี่ไอหมวดรถอยู่โรงพยาบาลแถวพระราม9เหรอ ไอหมวดรถมาโรงพยาบาลเพราะว่าแสงระวีมันเล่นคอมนานๆมันโดนยาพิษแล้วก็ปวดหัวไอเป็นเลือดเพราะแสงระวี
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ ไอหมวดรถอยู่โรงพยาบาล
เรื่องที่ฉันกับคุณแสงระวีมาที่นี่เนี่ย
เพราะดูแลแสงระวีเพราะแสงระวีมันป่วยเหรอ
เข้าใจครับ ผมกับแสงระวีเนี่ยก็เป็นเพื่อนรักกันนะอุดมการณ์ที่พวกคุณทำอยู่เนี่ยผมสนับสนุนเต็มที่เลย
มันปวดหัว
แล้วก็รับรองว่าตำรวจจะไม่รู้เรื่องที่พวกคุณอยู่ที่นี่
นี่แหละคุณหมอเข้าไปหาแสงระวีอยู่ในห้องไอ้หมวดรถอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าแสงไอ้หมวดรถอยู่โรงพยาบาลไอ้หมวดรถกำลังพาแสงระวีไปหาหมอไอ้แม็กนัมมันไปสู้กับคนร้ายอยู่แถวโรงงานร้างไอ้แม็กนัมเตะสองคนร้ายเลย นี่แหละกำลังคลั่งยากับโจรผู้ร้ายเหรอ เฮ้ยแม็กนัมเตะแล้วปากมันเลือดไหลออกทางปากไอ้โดนไอ้เสือต่อยเหรอโดนไอ้บักเสือโดนบักเสือนักสู้มันข้าวเหนียวต่อยเหรอ
วันนี้ข้าจะส่งแกลงนรก
วันนี้ก็จะส่งแกลงนรก
แผ่นดินไทยจะได้สูงขึ้น
เฮ้ยสูงขึ้น นี่แหละรอยเตะฝาผนังไอ้แม็กนัมเหรอ ไอ้แม็กนัมใช้เท้าเตะฝาผนัง เฮ้ยไอ้แม็กนัมมันพังเข้าของอยู่แถวโรงงานร้างเหรอนี่แหละไอ้แม็กนัมมันทะลุกำแพงพังแล้วมันเข้าไปห้องยาเถื่อนแล้วโดนผู้เสียหายคือไอ้บักเสือต่อยเหรอ ไอ้แม็กนัมมันวิ่งเข้าไปที่ห้องยาเถื่อนแล้วเฮ้ยแม็กนัมปากเลือดไหลโดนบักเสือกโดนไอ้เสือต่อยโดนนักสู้มันข้าวเหนียวคือไอ้เสือนักโดนไอ้บักเสือต่อยเหรอไอ้คนร้ายชื่อลิงลมดูแลไอ้แม็กนัมไก่ซ้อนไอ้แม็กนัมปากมันเลือดไหลคล้ายๆกับคุณแสงระวีนี่แหละออกทางปากแบบเดียวกับคุณแสงระวี แบบเดียวกับคุณแสงระวีนั่งเล่นคอมนานๆไม่ใช่
ทำไมแม็กนัมถึงสภาพเป็นแบบนี้
นี่ผู้ชายแม็กนัม มันปากมันเลือดไหลโดนบักเสือต่อยเหรอ
ใส่ด็อกเตอร์แหกตา
สงสัยด็อกเตอร์แหกตา
ผลิตยาปลอมมาให้
เป็นไปไม่ได้ พ่อฉันทำตามสูตรทุกอย่าง
พ่อฉันตามทำตามสูตรทุกอย่าง
บางทีตัวยาอาจจะยังไม่สม
บางทีอะตัวยาอาจจะไม่สมบูรณ์ นี่แหละไอ้แม็กนัมนอนปากเลือดไหลโดนไอ้ปวด นี่แหละโดนไอ้เสือต่อยมาเหรอ ไอ้แสงระวีคนเดิมอยู่
คุณนนท์
นี่แหละไอ้หมวดรถมันอยู่โรงพยาบาลเหรอ ไอ้หมวดรถมันอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลนี่แหละหมวดรถอยู่โรงพยาบาลดูแลแสงระวีเพราะแสงระวีเล่นคอมนานๆปวดหัวมันต้องอยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลหลายวันเหรอ <laughs> ด็อกเตอร์ มรกตหยิบมีด เอารอดไหม โอ้ยด็อกเตอร์ไอ้ด็อกเตอร์มีดเสียบแขนแล้วไอ้มรกตมันบอกว่า
หมดเวลาเล่นสนุกแล้ว
หมดเวลาเล่นสนุกแล้ว
พ่อต้องกลับไปทำงาน
ไอ้ด็อกเตอร์ต้องกลับไปทำงานกับมรกตอยู่โรงงานยาเถื่อนตอนแรกๆอาจจะไป นี่แหละไอ้หมวดรถนี่แหละตำรวจหมวดรถมากับแสงระวีเพราะว่าแสงระวีไปโรงพยาบาลมาเพราะแสงระวีไปหาหมอมาเพราะว่าแสงระวีมาจากโรงพยาบาลนี่มาหาคนร้ายชื่อมรกตที่โรงงานยาเถื่อนตรงอาคารจอดรถเหรอ นี่แหละแสงระวีคนนี้เมื่อกี้แสงระวีมาเมื่อกี้แสงระวีเมื่อกี้ไอ้หมวดรถพาแสงระวีไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็มาหามรกตกับด็อกเตอร์แถว
แสงระวี
โรงงานยาเถื่อนเธอสบายดีเหรอ
เธอสบายดีเหรอ แกฉีดยาอะไรให้ฉัน
แกฉีดยาพิษให้ฉันเหรอ
อย่ารู้เลย
อย่ารู้เลย
รู้แค่ว่ามันจะทำให้เธอตายจริงๆ
รู้แค่ทำให้เธอตายจริงๆก็พอ
หนังจิ้งจอก
นางจิ้งจอกแกมันเร็วที่สุด <laughs> ไอ้มรกตมันฉีดยาพิษใส่ฉีดยาพิษก๊าซน้ำตาใส่สามคนเลยผู้เสียหาย มีแสงระวีมีหมวดรถมีด็อกเตอร์ปฐมพงษ์ขว้างก๊าซน้ำตาพ่นยาพิษใส่สามคนแล้วก็มันมีเสียงหัวเราะด้วย มรกตนี่แหละมันหัวเราะ นี่แหละมรกตมันหัวเราะโลโก้อีซูซุ
ยิ่งเธอใช้พลังงานมากเท่าไหร่
ที่เจอไทยบรรยากาศมากเท่าไหร่ความตายมันก็จะ